เจอนิวรณ์ห้าและการชนะ สาธุครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าเหตุการณ์การนั่งสมาธิ ที่หลายคนอาจเคยเจอมาก่อน เวลาเราหลับตาลง ตั้งใจทำสมาธิ ใจกลับไม่ยอมอยู่เฉย เกิดสิ่งที่เรียกว่า นิวรณ์ห้าหรือสิ่งที่กั้นจิตไม่ให้สงบ ตอนแรกที่ผมนั่ง ใจกลับฟุ้งไปเรื่องสุข เรื่องเพลิน นึกอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ นี่คือกามฉันทะ ความกำหนัดพอใจในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส วิธีแก้คือต้องระลึกเห็นตามจริงว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เที่ยง สุขไม่นาน เดี๋ยวก็เสื่อมไป ใจจึงคลายความอยาก ต่อมา ใจก็เกิดความหงุดหงิด รำคาญ ไม่พอใจปวดขา หรือไม่ชอบเสียงรบกวน นี่คือพยาบาท วิธีแก้คือ เจริญเมตตา แผ่ความปรารถนาดีออกไป เห็นทุกสิ่งเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ใจจึงค่อยอ่อนโยน แล้วก็เกิดอาการง่วง ท่วงหนัก หาว ขี้เกียจทำสมาธิ นี่คือถีนมิทธะ ความง่วงซึม วิธีแก้คือ ลืมตาบ้าง เปลี่ยนอิริยาบถ สูดลมหายใจลึกๆ และใส่ใจในความแวววาวของสติ ใจจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง แต่พอตั้งใจใหม่ ใจกลับวิ่งพล่าน กระสับกระส่าย ไม่ยอมสงบ นี่คืออุทธัจจะกุกุจจะ ฟุ้งซ่านรำคาญใจ วิธีแก้คือ กลับมาที่ลมหายใจเดียว ยอมรับความคิดแต่ไม่ตามไป แล้วปล่อยวาง ใจก็ค่อยๆสงบ สุดท้ายก็ยังมีความสงสัยแทรกขึ้นมา ทำถูกไหม นั่งแบบนี้ใช่ไหม หรือเสียเวลาเปล่า นี่คือวิจิกิจฉา ความลังเล วิธีแก้คือ ระลึกถึงศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ระลึกถึงเหตุผลว่า หนทางนี้คือทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ใจจึงไม่หวั่นไหว เมื่อชนะนิวรณ์ทั้งห้าได้ ใจก็เบา โปร่ง สงบ เหมือนก้อนหินหนักที่ถูกยกออกจากอก เห็นความสุขสงบของสมาธิอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ใครที่นั่งสมาธิแล้วเจอนิวรณ์ห้า อย่าท้อครับ มันไม่ใช่ความผิดพลาด แต่มันคือบทเรียนที่จะพาเราเข้มแข็งขึ้นทีละขั้น การปฏิบัติคือการเห็นอุปสรรค และรู้จักวิธีอยู่เหนือมัน ข้อธรรมปิดท้ายคือ นิวรณ์ห้าเปรียบเสมือนเมฆหมอกบังพระอาทิตย์ เมื่อเมฆหมดไป แสงสว่างก็ปรากฏ เช่นเดียวกัน เมื่อจิตพ้นจากนิวรณ์ ความสว่างแห่งปัญญาก็ฉายขึ้นในใจของเรา